มาเก็บดอกงิ้วค่ะเพื่อนๆ เก็บใส่ตะกร้าก่อน เดี๋ยวค่อยมานั่งแกะที่หลัง นี่ค่ะ โอ้เยอะเลย ดอกงิ้วค่ะเพื่อนๆดอกงิ้ว นี่ค่ะพี่น้อง ยายปลาจะเอากองไว้เดี๋ยวนี้ก่อน เดี๋ยว ลงมาจะมานั่งแกะไปเก็บอีกต้นหนึ่งก่อนพี่น้อง เอาอีกสักตาก้าหนึ่ง ดอกงิ้วแดงค่ะพี่น้อง ใครอยากเห็นต้นดอกงิ้วแดงก็เนี่ยค่ะ นี่ค่ะต้นดอกงิ้วแดงพี่น้อง เห็นปะค่ะดอกอยู่ข้างบนเต็มเลยนะคะ ใบร่วงหมดแล้วนะคะกำลังออกดอกพี่น้อง เป็นแถวเลยนะคะ ต้นดอกงิ้วแดงพี่น้อง ปลูกไว้ทางเข้าสวนนะพี่น้อง อันนู้นกำลัง อันนู้นออกดอกพี่น้อง จะร่วงหมดต้นแล้วนะคะ นี่ค่ะ นี่ออกดอกเต็มเลยพี่น้อง นะ งิ้วแดงพี่น้อง พี่น้องร่วงเต็มเลยค่ะ เก็บเอานะคะ ไม่มีหมาเยี่ยวใส่หรอกพี่น้อง นี่ค่ะ เต็มเลย เก็บเอา นี่จ้ะดอกงิ้วทั้งนั้นเลยพี่น้องเนี่ย นะ ดอกเบลอเลยนะคะ นี่พี่น้อง เกลือนนะคะดูบนต้นนู่น นะคะดอกงิ้วข้างล่างนะจะบนต้นนะนะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ นกก็มากินนะคะ กินเกสรกินน้ำ พงผึ้งนะคะกินน้ำกินเกสรดอกงิ้วนะคะเพื่อนๆนะคะ นี่ก็โต๊ะเกินกาดเลยพี่น้อง มีแรงเก็บไป นะคะ นี่ เดี๋ยวปาจะเก็บเอาไป เอ่อแกะแล้วเอาไปตากแดด เอาไปกินเมืองนอกพี่น้องยายปาชอบเอาไปแกงแค แกงเรียง อะไรเงี้ยนะคะอร่อย นี่ค่ะเพื่อนๆดอกงิ้วสีสันสวยงามบ่ค่ะ จะส่งตะกร้านะคะ ยายปาจะมานั่งแกะค่ะเพื่อนๆนะคะนั่งแกะเอาเอาเปลือกออกนะคะแล้วก็เกสรแดงออกนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่ายายปาแกะยังไงนะคะ